สวัสดีค่ะ มาพบกับวันสำคัญประจำเดือนพฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กันนะคะ สำหรับเดือนนี้มีวันสำคัญวันไหนบ้าง ดังนี้เลยค่ะ วันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน เป็นวันพระบิดาแห่งฝนหลวง วันเบาหวานโลก และวันคนพิการแห่งชาติค่ะ วันที่ สิบแปด พฤศจิกายน เป็นวันลอยกระทง วันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน เป็นวันส้วมโลก วันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน เป็นวันกองทัพเรือ วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน เป็นวันประถมศึกษาแห่งชาติ วันสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า และวันวชิราวุธ วันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน เป็นวันขอบคุณพระเจ้า และวันสุดท้ายของเดือน คือวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน เป็นวันสาธารณสุขแห่งชาติ และวันสร้างสุขภาพแห่งชาติ แล้วกลับมาพบกันใหม่ที่นี่ สวัสดีค่ะ